สวัสดีค่ะทุกคนปายตากลมนะคะ ก็จะมาอยู่ในช่วงสาระน่ารู้กับหนูปาย เรานะคะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับขยะนะคะ เราเป็นพนักงานกวาดถนนใช่ไหมเราก็อยากจะรู้แหละว่าต่างจังหวัดอ่ะเขามีการจัดการกับขยะยังไง ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ แยกขยะแล้วเอาแต่ละประเภทอะไปทำอะไรกันบ้าง แล้วนี่นะคะเราก็จะพาทุกคนไปที่จังหวัดกาญจนบุรี และสถานที่แรกที่เราจะไปนะคะก็คือ ตำบลวังศิลาอำเภอท่าม่วงนะคะ ซึ่งอำเภอนี้นะคะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะของอำเภอนี้ แบบว่าอย่างละเอียดเลยนะคะว่าแต่ละหมู่บ้านนะคะมีการจัดการกับขยะยังไง มีการขอความร่วมมือกับประชาชนยังไงนะคะ ในการคัดแยกขยะ และเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ดูนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ไม่ว่าจะแยกเป็นประเภทของขยะนะคะ เป็นขวดพลาสติก ฝานะคะ แก้วนะคะ แล้วก็เศษเหล็กนะคะ อย่างนี้นะคะ คือของพวกนี้นะคะ บางคนดูว่าไม่มีค่าไม่มีราคาก็ทิ้งนะคะ แต่บางคนที่เขาเห็นค่าของมันนะคะ ก็นำกลับมาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน เปลี่ยนเป็นสิ่ง อ่า สิ่งของเพื่อใช้งานได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ดีกว่าทิ้งให้มันเสียเปล่าไปนะคะ แบบดีมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วนี่นะคะ เครื่องสีส้มนี้นะคะ เป็นเครื่องกลั่นน้ำมันนะคะ จากถุงพลาสติกค่ะทุกคน เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วอำเภอท่าม่วงนะคะ ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ค่ะ ก็มีการแจก เอ่อ ต้นกล้านะคะ พันไม้นะคะ ให้กับประชาชนนะคะ ที่เข้ามาเรียนรู้ด้วยนะคะ แบบ หืม ใจดีมากๆเลยค่ะ นอกจากจะให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะแล้วก็ยังแบ่งปันต้นไม้ให้ทุกคนได้ไปปลูกเพิ่ม เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศของเราด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการในการลดใช้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับลดการใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีนะคะ เกี่ยวกับเกษตรกรนะคะ ก็จะมีการหมักปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ในการรดน้ำต้นไม้นะคะ ในการเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะคะ แล้วฐานผู้ช่วยนะคะ สาม อาร์ เอส ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะคะ ก็จะมีการ ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นงานฝีมือจากของเหลือใช้นะคะนำมา ดี ไอ วาย นะคะ เป็นให้เป็นสิ่งของที่นำกลับไปใช้ใหม่ได้อีกนะคะ แบบว่าดีมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศงานกันต่อเลย มีทั้งหมวก มีทั้ง กระเป๋านะคะจากอ่าอะไรเนี่ยโอ้ปุ๋ยนะคะจากถุงปุ๋ยนี่เลยกระเป๋าจากถุงปุ๋ยเป็นการนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะแล้วก็จะมีพวกจุลินทรีย์พวก น้ำยาล้างจานมี น้ำยาซักผ้าก็มีนะคะน้ำหมักปลาเอาไว้รดต้นไม้นะคะให้ สารอาหารกับต้นไม้แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับมูลสัตว์นะคะ เกี่ยวก็เอา มูลวัวนะคะมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ เอาไว้ โรยปลูกต้นไม้ค่ะดีมากเลยนะคะแล้วก็จะมีชาวบ้านนะคะมาขายสินค้านะคะ คล้ายๆสินค้าโอท็อปเลยนะคะทุกคนมีสบู่มียาหม่องมีแชมพูอย่างเงี้ยคือแบบว่าให้เพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยนะคะก็จะมีพวกของฟงของฝากขนมกรุบกริบนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็จะพาทุกคนไปรับประทานอาหารกันเลยค่ะ บรรยากาศที่ร้านอาหารนะคะก็ดีมากเลยค่ะแบบว่า เป็นภัตตาคารนะคะแบบอืม feel ดีมาก นี่นะคะอาหารนะคะก็เรียงรายพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สำหรับเรานะคะรสชาติก็ใช้ได้นะคะ ถ้าปรุงหวานกว่านี้อีกนิดนึงนะคะคือแบบอร่อยถูกใจเราเลย <laughs> เราติดกินหวานแหละ <laughs> รสชาติใช้ได้นะคะทุกคน ไปลองทานกันได้นะ แล้วเราก็มาถึงที่ที่สองแล้วค่ะ อำเภอท่ามะขามนะคะนี่เลย ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยนะคะ บางทีนะคะพืชบางตัวเราแทบจะไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นสมุนไพรของไทย เราคิดว่าเป็นต้นหญ้าพวกวัชพืชอะ บางทีอะเขาขึ้นมาพร้อมกับหญ้าและวัชพืชเราก็ถอนทิ้งนะคะ เพิ่งมารู้ทีหลังว่า อ๋อเนี่ยต้นแบบเนี้ยคือสมุนไพร แล้วเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆนะคะ มีสรรพคุณทางยาช่วยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเบาหวานเรื่องความดัน บางทีนะคะหนึ่งตัวนะคะ ใช้รักษาได้หลายโรคมากๆเลยนะคะ คือแบบว่าโอ้โหเป็น คุณสมบัติที่แบบอื้อหือหา หาสมุนไพรอื่นเทียบได้ยากมากๆเลยนี่ขอ ขอยกยอของไทยหน่อยนะ แล้วบางทีนะคะเราก็เพิ่งรู้ว่าดอกผกากองอะค่ะเป็นสมุนไพรนะคะเราคิดว่าเป็นไม้ประเอ่อไม้ดอกไม้ประเอาไว้ประดับอย่างเดียวเลยค่ะ และนี่นะคะทางศูนย์นะคะก็มีวิธีบอกวิธีเกี่ยวกับนำสมุนไพรมาใช้นะคะ ว่า ผสมแอลกอฮอล์เท่าไหร่เอามาใช้ยังไงนะคะแล้วก็ วิธี เอ่อนี่ก็เป็นตัวอย่าง ของสมุนไพรเห็นไหมคะเหมือนต้นหญ้าเลยใครจะไปแยกออกใช่ไหมคะแล้วอันนี้ก็ จะเป็น ชาวบ้านนะคะนำสินค้าของตัวเองนะมาขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกพลอย แล้วก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พอดีไม่มีไซส์เรานะ เราก็เลยไม่ได้ซื้อนะ เราเป็นคนตัวอวบไปนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น สินค้าโอท็อปของทางศูนย์นะคะ คือดีเยี่ยมมากๆเลย ไปชมบรรยากาศกันเลยนะ
ถ้าแมลงสัตว์กัดต่อยใช้เสลดพังพรแต่ถ้าแผลติดเชื้อเป็นหนองเป็นอะไรใช้น้ำนม เป็นแผลหายากครับ
เสร็จแล้วก็จะมาดูงานกันต่อนะคะ เครื่องที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเครื่องกลั่นน้ำมันเหมือนกันนะคะทุกคน แต่อันนี้เป็นเครื่องที่มีมหาวิทยาลัยนะคะมา ประดิษฐ์แล้วก็ทำการวิจัยนะคะ เครื่องนี้นะคะก็กลั่นน้ำมันได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน มาถึงจังหวัดกาญจนบุรีทั้งทีนะคะ จะไม่มาสะพานข้ามแม่น้ำแควได้ยังไงล่ะคะ เป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะทุกคน นี่เลยเราก็พา นำทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะ นี่แบบว่า ฟิลนั่งข้างรางรถไฟอะไรแบบนี้ เราจะพาทุกคนเดินไปชม นี่เลย รางรถไฟนะคะ ที่ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำแควไปเลย ที่เดียวกันไปเลย <laughs> เราเดินได้ไม่ไกลนะคะ ทุกคนเรากลัวความสูงนะคะ เรามองเห็นน้ำแล้วเราหวิวใจเราหวิวนะคะ เราก็จะเดินได้แค่จิ๊ดเดียวก็พาทุกคนไปชมบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะคะ อย่าโกรธกันนะ เรากลัวจริงๆ ดูหน้าบานๆเราไปก่อนละกัน <laughs> เราบูลลี่ตัวเองนะ ไม่ต้องเป็นห่วง เราบูลลี่ตัวเองได้ เราไม่ได้บูลลี่คนอื่นเนาะ เราบูลลี่ตัวเอง โอ้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ที่มีการ โอ้ทิ้งระเบิดลงมานะคะ นี่นะคะ มีสินค้าขายแถวสะพานข้ามแม่น้ำแควเยอะมากเลยนะคะทุกคน ไว้ใครไปเที่ยวไปชมนะคะ ก็ซื้อติดไม้ติดมือกันได้นะ แล้วเราก็ไปถึงโรงแรมกันแล้ว นี่วิวสระว่ายน้ำ <laughs> นี่ไปว่ายน้ำกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปว่ายน้ำดีไหม เราไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมา ก็เลยไม่ได้ลงเล่นน้ำนะคะทุกคน ไม่เป็นไร นี่ให้ทุกคนดูสระว่ายน้ำกันไปก่อนเลย และนี่นะคะก็คือที่พักของเรา มี อ่างล้างหน้านะคะ มี มีครบเลยค่ะ มีสบงสบู่ เอ่อ ห้องน้ำชักโครกอะไรแบบนี้ และนี่ก็คือเตียงนอนของเรานะคะ เดี๋ยวขอหลับก่อนละกันทุกคน ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ ว่าจะไปดูงานที่ไหนกันต่อ บาย เช้าแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด เรามาที่ค่ายทหารกันเลยนะคะ ไปชมบรรยากาศงานกันเลย
เอ้ารู้จักไหมคะ รู้ค่ะ เอาไปทำอะไรบ้างคะ แกงส้มอ่า น้ำพริก น้ำพริกนี่แหละค่ะ ตอนที่รู้ใหม่ๆนะคะเขาบอกว่าดอกแค ลวกจิ้มครับ อ่าลวกจิ้มเอาเอาไปเอาไปนึ่งสักนิดไหมคะ
พี่ตานะคะ วิทยากรสาวสวยของเราผู้ให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับที่ไปที่มานะคะ ว่ากรมทหารเนี่ยค่ะ เขาจัดการขยะยังไงนะคะ แล้วก็การปลูกสมุนไพรนะคะ แบบสมุนไพรไทยหายากมากๆนะคะ บางทีเราก็ไม่รู้จักด้วยนะคะว่าคืออะไร ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่นะคะ ก็คือร่มเย็นมากๆเลยนะคะ มีต้นไม้มีใบหญ้าแบบว่าเขียวชอุ่มแบบว่าบรรยากาศดีมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจักรยานรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ <laughs> ทางศูนย์นะคะ ก็ได้มีการนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ มาใช้ในการศึกษาและเรียนรู้ตามพระบรมราโชวาทของพระองค์นะคะ นี่นะคะ ใครรู้จักรถคันนี้ไหมคะ บ้านเราเรียกว่ารถอีแต๊กนะคะ หรือรถไถนะคะ ถ้ารถอีแต๊กก็จะมีตัวพ่วงอะค่ะ ท้ายให้นั่งได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นน้องประจำศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะ จำได้แต่น้องตัวสีชมพูชื่อน้องมะลิ แต่ว่าตัวสีดำจำไม่ได้ นี่นะคะ ก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ มีสปริงเกอร์แบบนี้ก็คือดึงน้ำจากบ่อนะคะ โดยการปั่นจักรยานนะคะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วย และนี่ก็จะเป็นสมุนไพรของไทยนะคะ แบบว่าที่เราแทบจะไม่รู้จักเลยนะคะ เนลภูสีไทยนะคะ นำเง่ามาดื่มใช้ดองกับเหล้านะคะ หนุมานประสานกาย อันนี้ช่วยเรื่องกันยุง นี่เลยเราจำได้แล้ว แล้วก็มีอีกหลายตัวนะคะ นี่เหงือกปลาหมอ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ทำให้อายุยืนฮะสมุนไพรไทยนะคะ อันนี้เราไม่อยากอ่านชื่อเลย เราขออ่านว่ายารีแพร์นะคะ ช่วยกระชับช่องคลอด อันนี้ผู้หญิงน่าจะชอบ และนี่ค่ะฟักข้าว เมื่อก่อนคือฟักข้าวดังมากเลยนะ แล้วก็หอมมากด้วย ว่านยานรังสีนะคะ แก้ไอ แก้วัณโรค แก้อาเจียนเป็นเลือดตับอักเสบอะไรแบบนี้นะคะ คือบรรยากาศร่มรื่นมากทุกคน และเราเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วนะคะ คือมาเจอบรรยากาศแบบเนี้ย คือแบบฟินมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นว่านงาช้างนะคะ อันนี้เรารู้จักในนามของไม้มงคลนะคะ เราเพิ่งรู้ว่าน้องอ่ะ ป้องกันคุณไสยได้ด้วยสมัยก่อนนะคะ อันนี้ก็ใบชะพลูที่เรารู้จักกันดีนะคะ กินกับเมี่ยงคำอะไรแบบนี้ ก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ อันนี้เสลดพังพร แก้ลมพิษ แก้ไข้มาลาเรีย ลด ช่วยลดอาการแก้ไข้มาลาเรียได้ด้วย อืม อันนี้คือเสลดพังพร อันนี้เราเคยเห็นนะ และอันนี้กระดูกไก่ดำ อืม แก้ขัดยอก ดูสิทุกคนเห็นไหม บางทีเราก็คิดว่าเป็นต้นหญ้านะ เราจะไปรู้ได้ไงว่าเป็นสมุนไพร พอเราได้มาศูนย์การเรียนรู้นะคะ เราก็ได้รู้อีกหลายๆเรื่องที่เราไม่เคยรู้นะคะ บางทีต้นไม้ที่เราเห็นว่าเป็นหญ้าเป็นวัชพืชอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะมีประโยชน์มากกว่านั้นก็ได้ อันนี้ลูกใต้ใบค่ะ ช่วยในการ เอ่อ ช่วยที่ให้ผู้ป่วยมะเร็งตับได้มีอายุที่ยืนขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นพญารากหอมนะคะ ช่วยบำรุงกำลังทำให้ชุ่มชื่น กระชุ่มกระชวยนี่เลย รักษาอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ด้วย นี่นะคะก็จะเป็นบ่อแก๊สนะคะที่ดึงมูลของเรานะคะ มาทำเป็นแก๊สหุงต้มนี่เลย นี่ก็คือดอกแคขาวนะคะ เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่ากินกับแกงส้มอร่อยมาก นี่ก็จะเป็นท่านวิทยากรนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆนะคะ ดีมากเลย แล้วก็จะมีการนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เกี่ยวกับความสามัคคี ถึงแม้เราจะแตกต่างกัน แต่เราสามารถทำงานด้วยกันอย่างสอดคล้องกันได้ เจ้าจักรยานตัวนี้นะคะ ก็ช่วยบำบัดน้ำนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ไปในตัว แล้วก็แถมยังเป็นเครื่องออกกำลังกายได้ด้วยนะคะทุกคน นี่เลย ยิ่งปั่นแรงนะคะ น้ำก็จะไกลขึ้น สู้ๆนะคะ ปั่นไปอีก <laughs> เป็นกำลังใจให้กับคนที่ปั่นนะคะใดๆนะคะ เราชอบพืชผักสวนครัวของที่นี่มากเลยนะคะ คือแบบว่าออกดอกออกผลได้งดงามมากๆ นี่เลย เจ้าน้องสองตัวนะคะ น้องมาลีกับน้องอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ <laughs> เจ้าตัวสีเผือกนะคะ ก็จะชื่อน้องมาลี เจ้าตัวสีดำนี้เราจำไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วยนะน้องเฮ้ย น่ารักตะมุตะมี เดี๋ยวก็หิ้วกลับบ้านซะเลยนี่ <laughs> เราเป็นคนหนึ่งนะคะที่ภูมิใจในประเทศไทยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์วิกฤตอะไรต่างๆนะคะ แต่ประเทศเราอะมีคำหนึ่งนะคะที่พูดได้ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ไม่ว่าจะเกิดอะไรอะเรายังมีข้าวกินมีปลากินนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น สินค้า โอท็อป นะคะ กับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะ นี่เลยเราซื้อมูลไส้เดือนแล้วก็สบู่นะคะ สบู่ สบู่มะกรูดไปนะคะ คือสบู่มะกรูดอะใช้ดีมากนะคะ สิวไม่ขึ้น แล้วก็นี่ก็จะเป็นพวกบ๊วยอะไรแบบนี้ แก้เมารถได้ดีมากเลยนะ เสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวกันต่อนะคะ แต่ว่าแบตเราจะหมดแล้ว ถ่ายได้แค่นี้เลยงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะคะทุกคนก็ได้เวลากลับแล้ว กลับไปใช้ชีวิตที่กรุงเทพต่อนะคะ ไปทำตามความฝันทำงานแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวของเรานะคะ ใช้ชีวิตที่ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมานะคะ โดยการนำกลับไปพัฒนาตัวเอง และก็ได้มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ยนี่นะคะของฝากจากจังหวัดกาญจนบุรีที่เราใช้แล้วเราชอบมากนะคะ เรานะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเป็นสะเก็ดเงินแบบนี้นะคะ ทุกคนมันเราก็ไม่ได้อยากเป็นหรอกแต่มันก็เป็นไปแล้วอะเราก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะ เราก็อาบน้ำของเราทุกวันแต่ว่ามันเป็นก่อนที่เราจะมาทำงานขยะอย่างนี้นะคะ บางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ก็อาจจะเป็นได้นะเราก็ใช้น้ำนมราชสีห์นะคะทานะคะ พอน้องมีสรรพคุณในการช่วยเรื่องสะเก็ดเงินก็ดีขึ้นเยอะนะคะ ได้มาเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้นะคะ เราก็ชอบมากๆประทับใจมากๆนะคะ เราได้รู้เกี่ยวกับการจัดการขยะว่าต่างจังหวัดเขาจัดการกันยังไง และเขามองขยะของเขาเป็นของที่มีมูลค่านะคะและที่สำคัญนะคะ ชีวิตของคนเราทุกคนมีคุณค่าในตัวของทุกคนอยู่แล้วนะคะ อย่าด้อยค่าชีวิตของตนเองและของคนอื่นนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย